การบ้านที่สี่ข้อ สองค่ะจงหาค่าของ dy by dx จากสมการ y เท่ากับ root สาม สาม e กำลัง สี่ x บวก สอง ส่วนด้วย สอง x ลบ e กำลัง สาม x จากสมการนี้จะทำมาเป็นกำลังยกกำลังคือได้ สาม e กำลัง สี่ x บวก สอง ส่วน สอง x ลบ e กำลัง สาม x ทั้งหมดกำลัง หนึ่งส่วนสอง
ฮัลโหล
จากนี้มาทำเป็น root จุด
อืม
และหนึ่งส่วนสอง
ใช่มันหารสองแล้วก็มันหาร
ใส่ root
อืม
ใช้
พอ diff เสร็จกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองก็เลยทำเป็น root
ไม่
กับเศษหนึ่งส่วนจะได้ สอง x ลบ e กำลัง สาม x ส่วนด้วย
อืม
เอา
สาม e กำลังสี่ x
ไม่นะกดดังนะ
บวกสอง
มีตัวเลขเดินไม่ทัน
เท่ากับหนึ่งส่วน x
มีตัวเลขเดินไม่ทันด้วย
คูณกับล่าง diff บนลบบนล่างส่วนล่างกำลังสองก็คือ
ล่าง diff บน x คือ diff บน diff บน diff ลง
สอง x
ก็จะเป็น
ลบ e กำลัง สาม x
กดดิ
diff บน
สาม x
ก็คือ
สอง
สาม e กำลัง สี่
ตัวนี้
x บวกสอง
ใช่ diff ข้างใน diff นอก diff ก็ได้ตัวนี้ข้างในตัวนี้
ลบ บน ก็คือ
ลบ
สาม e กำลังสี่
กูว่าการใช้สูตร
x
ลอง
บวกสอง
เกลียด
ล่างกำลัง
diff ล่าง
กูยังไม่เริ่มทำสักข้อเลย
สอง x ลบ e กำลัง สาม x
สี่ห้ามันคืออะไรวะ
ก็มันต้องติด
ส่วนด้วยรากกำลังสอง
ค่านี้มันแก้ไม่ได้
เออ
มันเราไม่ได้ diff มา
เออส่งขึ้นจริงด้วย
ก็คือ สอง x ลบ e กำลัง สาม x ทั้งหมดกำลังสอง จากนั้น
เหมือนไม่ได้เปิดดู
หนึ่งส่วนสองนี้จะเหมือนเดิมก็คือ
ไม่เปิด
สอง x ลบ
เออ
e กำลัง สาม x ส่วน สาม e กำลัง สี่ x บวก สอง สอง x ลบ e กำลัง สาม x อันนี้จะมา diff
อืมเดี๋ยว
จะได้ สาม คูณด้วย
มันต้องมันต้องมาคูณตรงนี้เนาะ
e กำลัง สี่ x
x กำลังสามมันเป็นสอง
diff กำลังจะได้ สี่ ลบ สาม e กำลัง สี่ x บวก สอง diff ข้างในจะเหลือ สอง คูณกับ
คือหมายเมื่อกี้คูณได้อันนี้
สอง ลบ e กำลัง สาม x
ก็
diff ตัวในจะ diff กำลังจะได้ สาม ส่วนด้วย สอง x ลบ e กำลัง สาม x ทั้งหมดกำลังสองบรรทัดต่อไปเขียนเหมือนเดิมก็คือ หนึ่งส่วนสอง root สอง x ลบ e กำลัง สาม x ส่วน สาม e กำลัง สี่ x บวก สอง
เป็นหนึ่งส่วน
จากนั้นเอามาคูณกันก็คือ สอง x ลบ e กำลัง สาม x
x กำลังสอง
ได้
x กำลังสอง
สิบสอง
ตรงนี้ก็เป็นสอง
e กำลัง สี่ x
x กำลังสองใช่ไหม
ลบกับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
แรกก็ได้สมการตัว
สาม e กำลัง สี่ x บวกสอง
เออก็คือ x กำลังสองใช่
มันก็บอกว่าอะไร
สองลบสาม e กำลัง สาม x
สาม x กำลังสองเอ้ยสาม
ส่วนด้วย
x
สอง x ลบ e กำลัง
สาม x กำลังสอง
สาม x ทั้งหมดกำลังสอง
ทำประโยชน์
นี่คือคำตอบของสมการข้อ สองค่ะ